พี่ไม่ยอม
อ๋อโอเคครับก็สวัสดีด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วครับใน GTA V Online จะมาทำภารกิจ Series A นะครับเป็นภารกิจสุดท้ายตอนจบนะครับ ก็มีอัพเรื่อยๆนะครับมีอัพเรื่อยๆโอเคไป
มือลื่นเลยอย่างนี้มือลื่น
<laughs> พี่เขาให้ 40%
มือลื่นนะมือลื่น
โอ้โหพี่เขาให้ 40% เลย
โอ้ยอย่างนี้มือลื่น อย่างนี้มือลื่น
โอ้ยอย่างนี้ผมยังไงก็ได้ครับผมยังไงก็ได้
ผมมือลื่นแล้วครับอย่างนี้ผมมือลื่นเลย
โอ้โหผม 40% 40% พอดีผมจะตังค์ไปซื้อรถพี่ซื้อรถอ๋ออย่างนี้ค่อยคุยกันได้เลยพี่
ลื่นเลย
มือลื่นเลย
พร้อมพร้อมครับพร้อมพร้อมครับพร้อม
ได้กดไลค์เท่าไหร่
โอ้พร้อมครับพร้อมเริ่มเลย เกมพร้อมครับ กดเลยครับกดเลยโอเคครับ บุกเลยพี่
ปะเลย
ภารกิจสุดท้ายแล้ว ทั้งที
หน้าน้องเมย์เป็นอย่างกระเดือฮักเลย
ฮะ
หน้าโคตรเถื่อนเลยสัส
อะไรพี่
หน้าคนขายหน้าเมฆเหมือนคนขายกล้วยทอดเลยเหี้ย
เอาไหนวะ
หน้ามันโคตรเถื่อนเลย
หน้าเมฆเหมือนคนขายกล้วยทอด
อย่างกับกอริลลานะ
โอ้ยได้200,000ภารกิจนี้ครับ
รู้สึกว่าภารกิจนี้เขาใช้คุรุมาไหม
เออ คุณละมาผมเหมือนเดิมมาคันแรงพี่ผมขอขับคันละล้านในตอนจบนะ
ใช่ไหมวะ
ภารกิจจบทั้งที่พี่ขอขับหน่อยเถอะ
เอาเซนตูโน่ไปก่อนเลย
เชื่อผม โอ้โห คันละล้านทั้งทีพี่เฮ้ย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 ปิดประตูดิ
ไปแล้วครับ ซิกแซก
ตอนนี้ไม่แหลกแล้วครับ อาจจะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ก็ได้บางทีก็แหลกบางทีก็ไม่แหลกนะครับส่วนมากจะไม่แหลก
กูแม่กูแหลกจังวะ
map โหลดไม่ทันนะครับโหลดขึ้นโหลดเลื่อนเกิน ต้องใส่ต้องไปปรับภาพตอนอัดต่ำๆแล้ว ปรับ60 fps แล้วแม่งแหลกเกิน
ไอ้ผิดทาง
เดี๋ยวน้องเมย์ไปไหนน้องเมย์ผิดทางแล้วเหรอน้องเมย์
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
บอกว่าต่อไปก่อนเลย
โอ้ไปทางไหนกันไปทางรถไฟกันนะ
อุ้ย จะระเบิดแล้วเนี่ยใส่น้ำมันปะ
ถ้าเรามาทำอะไรวะ โอ้โหโอ้โหรถแครอยน่ะ อ๋อให้เรามาไอ้นี่ไงที่จำได้อยู่มายิงมา
อ๋อ
เตรียมปืนเลยครับ
โอ้ยรถกู สภาพ700,000เหลือ 10,000นะครับ
ชุดเกาะชุดเกาะชุดเกาะ
ดันให้พี่
get to Custom อะไรไปให้เราไปยืนที่จุดของเราอ่ะ อยู่ตรงไหนวะ ถังขยะ
ใครยืนฝั่งนู้นก็ยืน
มาเลยพี่มาเลยพี่
ใครยืนฝั่งนู้นยืนฝั่งนู้นครับ
ผมยืนตรงเนี้ย ถึงยังถึงยังถึงยัง
ไหนน้องน้องเมย์ไปอยู่ฝั่งนู้นสิ
นี่ มากันยังเอ่ยมากันยังเอ่ยมากันยังเอ่ยไอ้เมฆเมื่อไหร่จะถึงแล้วสิวะเมฆ
ชนแบทโมบิลกลายเป็นขี้เลย
ฮะ
เออไม่โอ้โหมึงแหวกมาสักขนาดนี้เฮ้ยอย่าชนอย่าชน
โอ้ย
เดี๋ยวกูตั้งป้อมก่อน
เกือบแล้วอย่า
เบรกดีเบรกดี
จอดเลยเมฆจอดเลย โอ้มึงจะเอารถมึงเป็นกำบังเลยเหรอ
ปล่อยแก๊สปล่อยแก๊ส
เออมึงลงเหอะสักที่เหอะ เออไอ้สัส มายัง นั่น
เฮ้ย รถเพิ่งก่อยนะเดี๋ยวขับมาวางตรงนี้
อ๋อครับพร้อมครับ
อย่าเพิ่งเช็คอย่าเพิ่งเช็ค อย่าเพิ่งเช็คนะ
อ๋อ ไอ้เมฆตอนนี้กูขอยิงมั่งมึงขับเลย
เออขับเลย
ไอ้ขอดีๆนะขอดีๆบุกพี่บุกบุกพี่บุก เห็นไหมเขายืนอยู่บนรถอย่างนั้นเลยเหรอ ไอ้เมฆข้างหลังดิข้างหลัง
มา
ยืนยิงตรงนี้โอ้ย
อ๋อเขาคือเขาไว้เราป้องกันเหรอไอ้ฝั่งนู้นก็มีเหรอ
เอ อป้องกัน
ป้ามันยิงไงไม่โดนอ่ะ
ฝั่งนี้ก็มีแล้วมึงยิงตรงนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันรถกูนี่ว่ะเฮ้ย
ยิงไม่โดนอีกแล้วอ่ะ
ยิงรถตัวเองแม่งโคตรมันเลยเฮ้ยไฟไหม้แล้วเหี้ยเดี๋ยวระเบิด
ระเบิดแล้วแน่นอน
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมาแล้ว
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับ
อย่านะอย่าให้กูเสียตังค์นะไอ้เมฆหลบหน่อยดิเดี๋ยวปืนมันลั่นเข้าหัวมึง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่มีด้าน
อุ้ย มึงดูรถกูดิเมฆตอนนี้กำลังเป็นที่ย่างไก่อะ โอ้ยเหี้ยเมฆรถคันนี้ไฟไหม้
เฮ้ยอ้าว fail ครับ fail
เฟลเลย
โอเคครับเมื่อกี้แก้มือครับ ก็ <laughs> รู้กันอยู่นะ
รู้ๆกันอยู่
อยู่เลย
ใครทำเฟลน่าจะรู้ๆกันอยู่เลย
โอ๊ยทำไมผมต้องใส่ถุงหัวอีกแล้ว ไม่ชอบเลย เหมือนแบบว่า
กูไม่มีรถกำบัง
เนี่ยทำไมผมต้องใส่ถุงใส่หัวมันแบบว่า เมฆเดี๋ยวมึงไปนั่งคนนั่งเฉยๆก็ได้อะไอ้กูรู้ละ กูรู้ละ มึงขับเลยเมฆเหมือนเดิมกูยิงเอง ตอนนี้ไม่พลาดไม่พลาด
มานะ แม่พร้อม
ไปขับได้เลยขับได้เลยพอกระโดดขึ้นแล้วขับได้เลย แหมกูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้วนี่ดูจากเสียงปืนก็น่าจะรู้ เออไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้เมฆ มึงก็ลงมาหน่อยก็ได้ เออนี่ต้องมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับ อ๋อ
อุ้ยเหี้ยใครเล่นระเบิด
ไม่ พร้อมครับพร้อมพร้อมบุกพร้อมบุก อ๋อ เฮ้ยข้างหลังมาว่ะ ถ้าเรามาเมื่อไหร่บอกหน่อยนะเว้ยเมฆ เฮ้ยพี่ฝั่งนู้นมีรถหุ้มเกราะอ่ะ เฮ้ยมันมาแล้วเมฆ กูยิงเสียหลักหมดอะ ล่วงว่ากูใช้มุมมองบวกนิดหนึ่งดีกว่า มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มุมมองนี้แม่งเล็งโคตรยากเลย โอ้ยปืนแม่งโคตรดีเลย
หัวร้านแม่งแตกเลยสัส ลองยิงโดนรถนะแม่เฮียรถระเบิด
แค่ไม่ฝั่งเรายังไม่มา
ฝั่งเราฝั่งเราฝั่งเรา
มายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ ตั้งป้อมปราการร้อนอะ
มาเนี่ยมาแล้ว ต้องขี่ chopper มาเลยสัส
มอไซค์มาไอ้สัส โดนยิงล่วง
เอ้ยมาได้นะรถใหญ่อะ
ใหญ่แค่ไหนก็เจอปืน ตูม ไปช่วงหน้าเลยอะ
มีด้านล่างคนหนึ่งอ่ะยิงดิ
แต่ว่าไม่อยู่ไหนวะ
เสียใต้ล่างคนหนึ่งอ่ะ
หัวโผล่มาก็ตายดีครับ ข้างหน้าเขาโคตรมันเลย
ขับรถได้ยังวะ
ไป
ขับยังไม่ให้เราไปคันไหนพี่ ขับคันนั้นสองไอ้เมฆมึงขับคันนี้ก็แล้วเดี๋ยวพี่เขาขับคันนั้นไป พี่ไปขับคันนู้นแบบพอพี่เขาจะมาเอาเกาะ เราลองมาชนพี่เขาลองมาชนพี่เขา เด็ดแม่เบิ้ลออกศึกเบิ้ลออกศึก เฮ้ย
รถปืนอยู่ไหน
เฮ้ยพี่ แม่งประตูหลุดไปข้างนึงแล้วพวกเราจะตายไหมเนี่ยพี่ รถของพี่ป๊าประตูหลุดไปข้างนึงแล้วอ่ะไอ้เมฆแม่ง
ใช่อ่ะยังไม่หลุด
มึงสอยประตูเขาหลุดไปเมื่อกี้
ยัง ไม่หลุดดูดิยังอยู่เลย
อ๋อพี่ดูรถของพี่ป๊าดิ ผมเห็นประตูหายไปแล้วนะ
ไม่หลุด
ตัวอะไร
หลุดไปแล้วประตูของพี่ป๊า
ไอเดียว
สอยหอสอยหอ
ไอพี่ก็เราไอนี่ฮะถอยนั่นน่ะซ้ายมือซ้ายมือนั่นน่ะข้างบนอ่ะยิงดิ
เอามึง ขับไปเลยมึงขับไปเลย
ขวาขวาขวา
มึงขับไปเลยระดับไหนแล้วขับไปเลย
สอยหอสอยหอ
มึงขับไปเลยเมฆมึงต้องจอดขับไปเลยมึง
หอสอยหอ
ไปเลยพี่ไปเลย
ขับไปเลย
สอยหอสอยหอ
ซ้าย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 สอง
ขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลยกูเห็นแล้วมึงขับไปเลย
กูจอดให้ก่อนจอดให้ยิง
ตามบายตามบาย ไม่ต้องจอดไม่ต้องจอดกูก็ยิงได้
ลำอีกลำอีกลำ ขับอยู่ขับอยู่
ขับไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องห่วงเฮ้ย
มีมุมว่ามีมุมว่า
เฮ้ยมันขึ้นหัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรขับไปเรื่อยๆเฮ้ยมันมาแล้วมันมุมมันมาแล้วล่วงขับไปเลยขับไปเลย
งาม
เบิ้ลยาวๆ เฮ้ย เราคอยอยู่ข้างหน้าคันนี้ไว้ก็ได้
<laughs>
แล้ว บอกให้พี่เขา
ยิงมอไซค์ดิ
มาเร็วๆอ่ะ เฮ้ยถอยก็ถอยไปถอยไปด้วยถอยไปด้วยไม่
ผิดทางป่ะ
มึงบอกให้พี่เขามาเร็วๆดิเมฆ ไอ้จอดก่อนมึงจอดรอพี่เขาก่อนตั้งหลักก่อน เออยิงหมดเลยไอ้สัตว์
รอใครรอใคร
มึงเด็กแว้นนะฮะมึงเด็กแว้นนะเด็กแว้นนะ ยิงเสียหลักหมดอะเออมึงรอพี่เขาผ่านไปสองคันก่อน มึงรอเฮ้ยพี่ยา โอ้ยอีกต้องยิงทิ้งแล้ว เฮ้ยรถไอ้เมฆกูเอ้ยไอ้สัตว์เกือบตกรถ
อุ้ย มีฮอชนมีฮอชน
เฮ้ยปล่อยพี่เขาไปยาวๆอ่ะ เสียหลักไอ้เหี้ยแม่งขับทะลุกำแพง เออคันไหนที่ขับตัดหน้าเละหมด โอ้โหกูยิงจนไอ้เมฆร้อนดิ เมฆร้อนข้างหลังมันตามมา
ยิงนี่ยิงนี่ ยิงนี่ยิงนี่
ยาวไปยาวไป
อ๋อ ยังจะมาเบียดเบียนยังจะมาเบียดเบียน โอ้
เจ็บ
กูยิงจนปืนมันกูยิงจนเสียงมันโหลดไม่ทันอ่ะ
ที่
ตึกตึกตึก
ปวดที่
ไม่รถระเบิดเลยวะ
ต้องไป
รีบไปเร็วเมฆเดินรถจะระเบิด เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยู่ ไม่เค
เออตูมตูมเฮ้ยเมฆ
ยเสี ยใจ
เกือบแล้วไอ้เหี้ยเมฆเกือบลงข้างทางแล้ว
ไปเลยครับไปเลย
เฮ้ยข้างหลังแม่งตามมาแม่งต้องมีพวกเยอะแน่เลยยิงทิ้งเลย
ยาวไปยาวไป
เออตูมตูม
กิโล ขับจนหมอยเกิดอ้าวโอ้ยเล่นกันอย่างนี้
กู เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นอยากได้ตังค์ไปใช้นะ ผมยังไม่อยากยิงพี่
200,000 200,000
ตอนนี้มีอาวุธเถื่อนไงก็เลยห้าว โหมานั่งในรถด้วย
ยิงมันนี่ยิงมันนี่
ต้องยิงระเบิดทั้งคัน
ยิงมันนี่แล้วระเบิดทั้งคันเลย
นั่งอะไรกันทำหลังรถชักว่าวะนั่งหลังรถ
เอ้ยยิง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 หลังหลังหลังคันนึง
เออ
chopper
chopper ล่วงรถ
หลังหลังหลัง
chopper ล่วง
ข้างหน้าระวังพี่ข้างหน้าระวัง
กูเห็นรถแม่งโคตร warp อะจริงๆ chopper อะ chopper อะ chopper อะ แก๊ง chopper ใส่ล่วงหมดเลยเอ้ยเฮียรถเฮียอะไรมาเนี่ย
ข้างหน้าคันหนึ่ง
อ้าวเขาเรียกว่าเฮ้ยเมฆอย่าไปอยู่ใกล้ รถเฮียอะไรจอดเฮ้ยเมฆควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
หลัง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 
เออไอ้สัตว์แม่เออ
หลังยิงหลัง
เห็นแม่เสียงปืนหล่นไม่ทันนะ
หลังยิงหลัง ข้างหน้ามีสองหน้าสอง
ห่อ
ซ้ายซ้ายหนึ่ง
อ๋อรถเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เปล่าเปล่าเปล่า
ล่วงมาละ
หน้าอีกหนึ่ง
ล่วงมาละ พวกเรานี่มีแต่มือฉมัง เฮ้ยมึงหลีกหน่อยดิเอ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ
โอ้โห ตัวขอเล่น
ผมไม่ได้บอกให้พี่หลีกผมบอกให้บอทหลีก <laughs> ก็บอกให้มึงหลีกหน่อยดีแม่งเขาเบียดเลย เออโอ้ย ดีดโดนเอ้ยเมฆไอ้เหี้ยเมฆ ไอ้เหี้ยกูเกือบไปแล้วไอ้เมฆ
<laughs> เกือบไปแล้ว
เดี๋ยว
เห็นไหมรถคันนี้แม่งขับได้ด้วยว่ะคนขับตายแล้วยังขับได้ เออไอสัตว์ chopper ล้มก็เละ เออทำไรล้นทำไร
โอ้นี่มันตั้งด่านนี่หว่า
เออไอ้ล้นแก๊ง chopper ยิงร่วงหมดละ โอ้ยเออหัวแตกโอ้โหตั้งด่านนะเออ เฮ้ยเมฆฟังผิดทาง
เออทางนี้แหละ
นะครับ เข้าไปจอดตรงนั้นครับแพ200นะครับ
โอ้ยเมฆ
พูดเยอะเลย
มึงกูเจ็บหนักอะจริงๆ <laughs> โดนมาเยอะเจ็บหนักอะจริง
งั้นคุณหนีนะพี่ กูแวะหนีนะ
เขาให้เราหนีคนละทางกันนะ
เออให้ล่อให้เราล่อไง
อ๋อ
เราจะได้ปลอดภัย นี่ละ
ตูม ไอ้เหี้ย
ปากไปไหนปาก <laughs> ขับตามไปเนี่ยว่ะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยรถบอดแม่งแว้น ไหนวะอ้าวเมฆไปเลยเมฆขับไปเลย หมดแล้วแม่งหมดแล้ว เฮ้ยมึงเอาดีไอ้เหี้ยเมฆอย่างเงี้ยออกไปเลยตามบาย เดี๋ยวกูขอเป็นแม่โคตรเถื่อน มีเหี้ยอะไรให้กูยิงเล่นมั้งวะ เฮ้ยแม่งใกล้จบภารกิจแล้ว ก็ ก่อนจบภารกิจก็อยากเล่นต่ออยากมีภารกิจต่อ
อยากเล่นต่อ ขอเธอว่า
ก็
อืม
เฮ้ยใครยิงวะเฮ้ยไอ้เหี้ย <laughs> คนขับแท็กเตอร์แม่งยังมีปืนไอ้สัสกูยิงรถแม่งควักปืนยิงกูเลยสัส นั่นอย่างนี้ต้องทำลายหลักฐาน
คน
ไอ้สัสคนขับรถแท็กเตอร์ รถไถนา
เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ ยพี่ขายายะ เออเอาพี่เขาติดอะทำไงดีอะให้พี่ถอยไปก่อน
ผมติดเขาไม่อยากไป
เออไปได้ละ
ติดอะไรแกล้งเฉย
ยังยังยัง ยังยัง
แปลกอะ เมฆเฮ้ยไอ้เหี้ยเมฆเกือบลงคลองแล้วสัตว์ อุ้ย ยิงยางยิงยางยิงยาง บ้าน นี่มันบ้านเจ้าของภารกิจว่ะพุน แม่งไม่ออกมาบ้านแม่งเป็นรูหมด
cutscene ตอนจบจากนี้นานมากครับบอกตรง
พุน เอาจริงนะพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
เอง
ตอนจบทั้งที ไอ้เมฆมึงไปทางนู้นดิ ถอยไปหาเขาดิ อ๋อรู้แล้วที่มันมาปุ๊บแล้วมันก็ใช่ที่ไอ้เทเวอร์มันโดนตำรวจไล่อะแล้วโดดลงน้ำอะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อดูไปดูไปให้เขาดูไป
หลอกขายยาไง
เออตำรวจแม่งหลอก
เฮ้ยนี่บ้านกูเองอย่าตกใจไป
เออให้เมฆพากให้เมฆพาก
พาเป็นหรอก
มึงพากเลย เออมึงพากดิเมฆมึงพากดิ พากเลยพากเลย
พาไม่เป็น
เห็นไหมเนี่ยนี่มันอะไรในถุงเนี่ยมึงดูดีๆมึงดูดีๆมาดูมาดูมาดู
ใครรับวะ
อย่ามึงดูดีๆ มึงถือไว้ ใหญ่มากมันใหญ่มากในนั้นแหละ เอาไปแบ่งกันเอาไปแบ่งกัน ขอบคุณมากเลยเออจุกกู้จุกกู้ เออเอาไปแบ่งกันดีๆเอาไปแบ่งกันดีๆ นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละ แปะแปะด้วย เดี๋ยวรอดูรอดูดิ cutscene ตอนจบครับไม่ต้องกอ หยุดแม่มีการคุยกันมีการคุยกัน
Why do you keep saying?
เฮ้ยมึงเป็นตำรวจหรือเปล่าวะ
ไอ้ที่นี่มันเป็นตำรวจแน่เลย เออพี่ภาคต่อเลย
And how is it
อย่าลืม เขียนภาค
that you know my name?
มึงชื่ออะไรเนี่ยมึงชื่ออะไร
ทำอะไรวะอยากจะฮาด้วยบ้างยัง
เออ เดี๋ยวรอดูใน
ซื้อจริงหรือว่า
YouTube เลย รอดูใน YouTube เลยพี่
ซื้อหรือว่า ซื้อหรือว่าของก๊อป
ซื้อดิพี่ใน Steam ถ้าของก๊อปเล่นออนไลน์ด้วยกันไม่ได้ นั่นแหละ
เอาจริงเหรอเพิ่งรู้
จริงพี่ นั่นไงแม่งโดดลงแล้วเทเวอร์โดดลงน้ำเรียบร้อย
โหเสียใจ
โอ้โหตำรวจมาเพียบ โอ้โหยิงกันยังไงยิงปลาปากกระเป้า
Fuck you.
โอเคครับก็ ฝาก จบคลิปนี้ละภารกิจสุดท้ายพอดีโอเคครับก็ฝากกดไลค์ subscribe นะครับก็
Fuck you.
ใครที่เพิ่งมาดูตอนนี้นะครับ
ลาสวัสดี
ใครที่เพิ่งมาดูภารกิจนี้ครับก็ย้อนกลับมาดูภารกิจแรกๆได้นะครับเพราะตอนนี้เป็นตอนจบ ฝากติดตามผลงานอื่นด้วยนะครับพวกคงมาครับหลายอย่างนะครับ โอเค
ไม่ครับไม่เกี่ยวเรียงเดียว
โอ้โห แน่น หลายเกมพี่มันแนะนำโอเค เจอกันไปเจอกัน part หน้ากันแล้วกันครับโอเคก็ ฝากสวัสดีนะครับ
200,000 200,000
เนี่ย200,000 200,000 bye ครับ